สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก สิบสอง ราศีค่ะ ศึกนี้ศึกเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เหมือนเดิมค่ะธีมคนเห็นผี ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเราทั้ง สิบสอง ตนค่ะ
ครับ สิบสองราศี
อ๋อ สิบสองคนนะคะ
แต่เขาก็อาจจะเห็นเป็นตนๆมา
ก็นึกว่าเป็นผีกันไงก็เลยบอกว่าเป็นต่
อา
นๆอย่างนี้
แต่วันนี้ครับ
เอ้ย อย่ามาหลอนอย่างนี้สิคะ
แต่วันนี้ครับ
อันนั้นปลาร้า
เราจะไปคุยกับเขาคนนี้
อืม
คุณอ๊อกกิรติ
เอามาพี่อ้อขา
ครับ
พี่อ้อลองเล่าซิว่าประสบการณ์การเห็นผีเนี่ยมันเป็นยังไง
ตอนนั้นตอนเด็กๆอะอายุประมาณยี่สิบกว่าๆเลยถ่ายละครอยู่เรื่องคู่แท้สองโลกถ่ายอยู่ที่โรงพยาบาลยาสูบมั้ง
เออเออ
ครับ
อยู่ตรงมักกะสันนะครับ
โอ้เปรี่ยวเลย
โอ้โหก็ถ่ายเสร็จแล้วเป็นหนังผีด้วยแล้วก็ขับกลับบ้านตอนตีสองก็เหนื่อยๆแล้วแหละก็ต้องเข้ามาตรงในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดบ้านผม
แต่บรรยากาศที่ถ่ายเนี่ยจะทำให้เราหลอนไหม
มีส่วนครับ
อืม
มีส่วนแต่เราก็สวดมนต์ตลอดเพราะผมเป็นคนไม่ชอบผมกลัวมาก
ไม่ไม่เน้นเรื่องนี้
ไม่ไม่ไม่เอาเลยมันไม่ตลกอ่ะเนี่ยครับ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บพอเข้ามาในซอยเจ็ดสิบเอ็ดขับรถกลับบ้านละแล้วขับมาเรื่อยๆพอผ่านหน้าสำนักงานเขตก็หลับ
อืม
รู้สึกตัวว่าหลับบูบไปเลย
อ๋อเหรอ
ไปโผล่อีกทีรถก็จอดอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งเป็นทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ยเหมือนในหนังเป๊ะเลย <laughs> จอดอยู่ในจอดนิ่งๆหายไปเลยครับ
เหมือนเหมือนเหมือนภาพขับมาแล้วภาพหาย ภาพหายเสร็จแล้วคุณมารู้สึกตัวคือคุณอยู่
รถจอดอยู่สนิทเนี่ยแล้วไฟหน้าก็สาดไปข้างหน้าเนี่ยฮะแล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ย
รถจอดอยู่ เฮ้ย
เป็นหมู่บ้านทาวน์เฮาส์หมดเลยผมก็ ก็ขับรถต่อ เพราะต้องการเข้าบ้านแล้วก็ขับต่อเอ๊ะอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนเลยก็ขับไปมีป้อมยามสีขาวมีพัดลมเปิดอยู่แสดงว่ามีไฟฟ้าถูกป่ะครับแล้วก็เยลโล่เพชรเจก็เปิดเนี่ยแล้วก็เออคงไม่มีอะไรมั้งเราคงก็ขับไปเรื่อยๆเราเห็นทางด่วนแล้วเห็นทางด่วนตรงเลียบทางด่วนแล้วเรารู้แล้วอ๋อถ้าฝั่งนี้เป็นเลียบทางด่วนบ้านเราอยู่ข้างหลังแน่ ก็เลี้ยวเข้าไปอีกซอยเลี้ยวขวาปุ๊บกลับมาอีกด้านหนึ่งก็ขับตรงมาก็อ้าวเห็นทางด่วนอีกแล้ว ก็เลยก็ขับมาเรื่อยๆสักพักขับไปลองเลี้ยวไปทางอื่นบ้างมันไม่มีทางออกอะ สักพักก็กลับมาที่เดิมเนี่ยไอ้ที่รถจอดตอนแรกอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ท้ายสุดก็เลยตัดสินใจว่า ต้องให้คนด่าละ ก็เลยเปิดกระจกแล้วก็เปิดเพลงเปิดเพลงให้ดังๆเลยเพื่อให้คนเขาออกมาด่า
เพื่อให้คนออกมา
ต้องต้องเอามนุษย์ต้องหาใครก็ได้ถ้าคนออกมาคุยกับผมหน่อย
เออเออเออเป็นแนวคิดที่ดีนะ
สักพักก็ ขับไปก็ยังเหมือนเดิมมันก็วนไปมันก็กลับมาไอ้ถนนเดิมที่ผมจอดเนี่ย ก็เริ่มไม่ไหว ก็บีบแตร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 ก็ขับแล้วบีบแตรไปเรื่อยบีบแตรไปเรื่อยแล้วก็เริ่มขับเร็วขึ้นเรื่อยเพราะไม่ไหวแล้วจิตมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสติมันเริ่มหายหมดแล้วบีบแตรจนไปเรื่อยๆก็ไม่มีใครออกมาอีกจนท้ายสุดไม่ไหวอะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้บ้าขาเข้าไปขัดขาเข้าไปขัดเฉยๆ เออเอาออกดิออกเออ
เล่นอะไรอันตราย
เอ
นั่งฟังดีๆขามเข้าไปอย่างเงี้ย
แล้วตัวเองก็จะเจ็บเอง
เออ
ทำไงถึงออกมาได้
ท้ายสุดก็คือ ผมก็หน้ารถจะมีประคำของหลวงพ่ออุตตมะอยู่ครับแม่เขาให้ไว้ก็กำประคำแล้วก็บอกว่าเออหลวงพ่อพาผมออกออกเถอะผมไม่ไหวแล้วจริงๆพ่อผมอยากกลับบ้านแล้วมัน
หลงเข้าไปอีกมิติ
มันมันตีสามตีสี่แล้วไม่ไหวแล้วผมกลัวไปหมดแล้ว
ผีจะบังทาง
เออ
แล้วแล้วพอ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 คุณกำประคำคุณคุณคุณเสร็จปุ๊บไอสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
ก็รถมันเหมือนกระแทกเนินนะฮะปึ้งโผล่เข้ามาปึ้งรถจอดอยู่หน้าวัดสาครสุนซึ่ง ซึ่งหน้าวัดสาครสุนแล้วก็ตรงนี้เป็นโรงเรียนเก่าผมคือสตรีวิทยาสองและนี่คือวัดสาครสุนรถกระเด้งออกมาเงี้ยปึ้งจอดเราเห็นวัดแล้วเราก็เลี้ยวเลยเลี้ยวแล้วก็รีบกลับบ้าน
เหมือนในหนังเลยเนี่ย
นี่โรงเรียนสตรีวิทยาสองนี่โรงนี่คือวัดสาครสุนข้างหน้าตรงนี้คือพื้นที่โล่ง
ไม่มีหมู่บ้าน
ไม่มีอะไรเลยลุกเลยอะ
ไม่ได้เล่าให้เชื่อ แค่อยากให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าประสบการณ์นี้เนี่ยน้องออกก็เคยเจอมา
มันก็มีสิ่งต่างๆ เหล่านี้เราเรียกสิ่งต่างๆ เหล่านี้ว่าสิ่งเร้นลับ
เอามาเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้จะได้โชคจากสิ่งเร้นลับ
ว้าว
ดีดีพระก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและ
อ่ะเรียบร้อยแล้วน้องออบอกไม่ต้องคิดมากเลยรู้เลยว่าเป็นราศี ราศีตุลค่ะคุณใหญ่ทำไม
คือผมมองผมมองผมมีความรู้สึกว่า หลังๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ คือตอนไม่นับวัยรุ่นนะ
เขาไม่ค่อยคุยกับคน
เขาหลังๆเขาไม่ค่อยคุยกับคนปกติแล้วเขาจะมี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 สิ่งที่มองไม่เห็นคุ้มครองเขาอยู่อะครับคิดว่าตอนนี้กำลังน่าจะเป็นโชคเขา
อ่ะเขาคิดว่าเป็นคนนี้เพราะว่าเขาเขาอยู่ใกล้
มาถึงอาจารย์แจ็คนะครับ
อาจารย์แจ็คตอบว่า
เครื่องรางของขลังเต็มบ้าน
ครับผมถึงแม้นะผมจะอยากให้ข้อนี้เป็นผม
ราศี ราศีธนูค่ะ คุณ
คุณต๊อกสุภกร
ค่ะ
คือ
ทำไมถึงเป็นธนูจ๊ะ
คุณต๊อกเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทานเหมือนกันครับเขาเป็นคนเนี่ยอุทิศตนให้กับวัด อุทิศตนคือเขาเป็นคนปฏิบัติด้วยนะครับ เห็นเขาบ้าๆบอๆอย่างนี้แต่เขา เขาเป็นคนที่ใจบุญครับแล้วผมเชื่อว่าคนแบบนี้เนี่ย เวลาต้องการอะไรเวลาเข้าที่อับจนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอย
เป็นคนเนื้อในงาม
ช่วย ถูกต้องครับ
งามเออมาน้องไอซ์ตอบว่าราศี ราศีตุลค่ะพี่ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่ด้วย
ไม่แต่จริง ๆ ตอนแรกอ่ะพี่ต๊อกเคยบอกว่าเขาอ่ะเคยได้ถูกหวยตั้งแต่แสนมีแบบว่าสิ่งลี้ลับมาบอกอะไรเงี้ยแล้วก็แต่เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่เจอแล้วไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราหักเหมาทางพี่ใหญ่ดีกว่า
อ๋อ
ไม่มามองน้องน้องนุ้ยบ้างเหรอ
เออเออ
ทำไมคะ
เขาอาจจะได้ผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งก็ได้
เขาได้ของเขาทุกวันน้องกิ๊กค่ะน้องกิ๊กตอบว่าราศี ราศีตุลค่ะ
พี่ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่เหมือนกั ใหญ่เหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนตอนที่อยู่ที่ห้องแต่งหน้าค่ะ
ดูได้คุยกัน
ดูเขาไม่ธรรมดาอยู่ช่วงนี้
อ๋อเหรอออร่า
หน้าตาดูสดใส
เออเออเป็นไปได้นะคะเอามาน้อง
มาถึงน้องจิ๊บนะครับน้องจิ๊บมีปัญหาอะไรไหมฮะเช่นทำให้จิ๊บนั้นพูดไม่ค่อยถนัดหรือว่าคิดอะไรไม่ค่อยได้เรื่องที่หนึ่ง
ไม่เลย
ไม่มีนี่
ไม่มีนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้รัดหัวนี่
เขาเป็นคนชอบแฟชั่น
อันนี้ไม่ต้องรัดสมองก็ไม่ค่อยทำงานอยู่แล้ว
สไตล์อะไร
อันนี้ออกจากยิปซีนิดๆ
เออเอามาน้องจิ๊บตอบว่าราศี ราศีธนูค่ะ
พี่ต๊อบเหมือนกันคิดเหมือนกับพี่แจ็คไหมฮะ
คิดเหมือนพี่แจ็คเด้เลย
โอเคขอบคุณมากครับไปที่พี่ท็อปต่อเลยครับ
พี่ท็อปคะพี่ท็อปตอบว่าราศี ราศี
เมถุน
ค่ะคือ
นะครับน้องนุ้ยน้องนุ้ย
เพราะน้องเนี่ยเขาจะได้ของลับ
เล่นลับ
เล่นลับเล่นลับนะเพราะว่าดูตั้งแต่สมัยเด็กๆเห็นไหมจะมีปู่ย่าตายายใครจะเป็นอะไรจะมาเหมือนกับปกป้องเหมือนอะไรเขานะเขาผมว่าน่าจะเป็นเขามาก
แล้วเขาน่าจะได้แบบว่าโชคจากสิ่งเร้นลับ
ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับโชคนี่หมายถึงเรื่องที่
เรื่องดีนะเรื่องดีเรื่องดีพี่ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่ตอบว่าราศีตุลค่ะ
เรื่องโชคดีใครๆก็อยากได้แล้วยิ่งเป็นโชคจากสิ่งเร้นลับยิ่งอยากรู้ว่าเป็นโชคแบบไหน งานนี้ใครจะมีโชคต้องรอช่วงหน้า